ตอนแรกเนี่ยเมื่อสิบสามปีแล้วไปหาคุณหมอเลย คุณหมอก็บอกว่าอ่าให้ตรวจแล้วก็ขยายม่านตา
ให้ตรวจแล้วลองขยายม่านตาดูอ่าฮะ
ขยาย ค่ะ ค่ะแล้วคุณหมอก็ตรวจว่าบอกว่าเป็นวุ้นน้ำในตาเสื่อม
ครับ
มียารักษาหรือว่ารักษาอาการให้ได้ยังไง
อืม
คุณหมอบอกว่ามันไม่มียารักษา ก็เลยถามคุณหมอว่าอ้าวแล้วถ้าไม่มีเวลารักษาเนี่ยเราจะต้องดูแลหรือว่าเราเราเราจะต้องดูแลใช่จะหายได้ยังไงเพราะว่าเป็นนานมากๆก็กลัว
จะหายได้ยังไง อืม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องสายตา คุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นตามอาการ ให้เราไปดูแลเอง
ก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องของวัย
ไม่คิดค่ะ เพราะว่ามัน
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน
ใช้งานสายตา เพราะว่าดูโทรศัพท์เล่นเล่นเล่นโทรศัพท์เยอะด้วยแล้วก็
โอ้ใช้ใช้สมาร์ทโฟนเยอะ
นอนดึกแล้วก็ดูโทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม
กลัวมาก
กลัวมาก
ค่ะ ก็เป็นมา
ยิ่งหมอบอกว่าไม่มีวิธีรักษายิ่ง
ตกใจ
กังวลเลยไหมฮะ
กังวลมากค่ะ เป็นอะไรที่กังวลมาสิบกว่าปี กังวลมามากเลยก็พอเกิดอาการมากขึ้น
อืม
ก็ไปหาคุณหมอที
ครับ
เกิดอาการมากขึ้นก็ไปไปหาพบคุณหมอที
อืม
คุณหมอบอกว่ามันจะยิ่งสูงวัยมากขึ้นก็จะเป็นมากขึ้น เพราะเราเป็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
มันก็ยิ่งเพิ่มเพิ่มขึ้น
แต่คุณหมอไม่มีวิธีรักษา
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีทางออกสำหรับคนเป็นโรคนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือนอกจากจะพักสายตาก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นผมเชื่อว่าคุณกนกพรก็ก็หาคำตอบ
ใช่ หาค่ะหาค่ะค่ะเพราะว่า
ใช่ไหมฮะไม่เจอ
ไปพบคุณหมอเนี่ยสามโรงพยาบาลนะคะจากที่ระยะเวลาที่เป็นเนี่ยก็ได้เหมือนกันทุก
ครับ ก็คือหาหาความคิดเห็นของแพทย์ท่านอื่น
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็ไม่มีคำแนะนำอื่นเหมือนกัน
เหมือนเดิม ช่วงวันช่วงเดือนสิงหา มันมันมีมันมีปัญหามากขึ้น
อืม
หยักไย่เนี่ยมันจะเต็มลูกตาเลย แล้วก็ไอ้ตัวจุดจุดดำๆเนี่ย มันเป็นสิบสิบสิบกว่าจุดทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วมีฟ้าผ่า ฟ้าแลบฟ้าแลบแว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 บ
อ่าเขาบอกมีแป๊บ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 ทิ้งเอาไว้ก็คงจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ
มากขึ้นค่ะ เพราะว่า
ทั้งๆที่ในการรักษาก็ไม่มี
ไม่มีค่ะ แล้วช่วงที่ที่ไปหาคุณหมอครั้งสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นมากมาก
ครับ
แล้วฟ้าแลบเนี่ยมันบ่อยและถี่มากเกือบทั้งวัน
อืม
ก็เลยมาเจองานวิจัยทานตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา
ครับ
ค่ะ ทานมาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ไอ้ตัวที่มันเป็นหยักไย่อะคุณต้น
อืม
มันจางลงอะมันจางลงแล้วก็ไอ้จุดจุดดำๆนะคะ ที่มันมีเป็นเป็นสิบสิบอะ
อ่า อ่าฮะ
มันก็เหลือแค่จุดสองจุดอะก็ก็ดีใจอะค่ะ
เออ
เออว่าอุ๊ยมันมันมันลดลงลงเยอะมากเลย
เออ ทั้งทั้งที่ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างอื่น
ไม่เลยค่ะทานทานทานตามที่แบบแนะนำมาเลย
ถูกไหมฮะ แล้วเมื่อแล้วผลมันพัฒนาการรวดเร็วแค่ไหนฮะจากปลายสิงหา
ปลายสิงหาก็คือสามสิบเอ็ดสิงหาใช่ไหมคะพอหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เอ่อ เริ่มเห็น
วุ้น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 จางลง
อ่า
จางลงแล้วก็น้อยลง
อ่าไอ้ไอ้หยักไย่จางลง
จาก ไอตัวจุดดำๆก็
จางลง น้อยลง
ลงค่ะไอตัวเนี้ยหายไปเลยฟ้าแลบ ฟ้าแลบเนี่ยสิบสามวันสิบสี่วันก็หาก็ไม่หายแล้วค่ะ
ก็หายเลย โอ้โห
ไม่มีแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตัวที่ตอนที่เป็นตาตาตัวเนี้ยมันจะมีตาแบบตาแห้งด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
พอเวลาเราเราหลับตาเนี่ยกระพริบตาเนี่ยมันจะหนืดอ่ะ
มันจะเคืองเคืองนึกนึกอ๋อมันนึบ
มันไม่ มันหนืดเลยมันแบบมันดังตึ๊บตึ๊บเราได้
มันกรอกตาไม่ได้
มันเหนียวพอพอมารับประทานผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ
ถูกไหมฮะ
ตาลื่นใสเลยแล้ว
อื ม
ดีใจมากๆเลยเพราะไม่งั้นมันมองอะไรมันก็จะ เนี้ย
ครับ
แป๊บๆตลอดเวลา
ครับ อืมอืม
แล้วพอได้สักระยะหนึ่งหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สังเกตตัวเอง ก็คือ เดินออกข้างนอกบ้านใช่ไหมคะมันกลางแดดแจ้งๆเนี่ยเราก็เห็นคนคนหนึ่งเอ๊ะทำไมเขาเขาอยู่แล้วเขาชอบปิดตาเงี้ยแล้วก็หันหันหลังให้แดดอะไรเงี้ยเราก็สงสัยแต่แรกเราสงสัยแล้วก็หันไปมอง
ครับ เออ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 
หันมองเอ้า เราลืมไปว่าเราอะแต่ก่อนมองแสงแดดไม่ได้
เราก็เป็นเหมือนกัน
เราเป็นแบบเขาเราเป็นแบบเขาเรามองแสงแดดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออ เออสู้แสงไม่ได้
พอเราเราเราหันไปเห็นเขาแล้วก็สงสัยว่าเขาทำอะไรเป็นอะไรแล้วก็หันไปมองแล้วก็ไปมองที่เขามองแต่เป็นแสงแดดแต่เรามองได้อะค่ะ
เออ
แสงสู้สู้แสงได้เลยนี่อันนี้ดีใจมาก
อืม
ทั้งแสงไฟแสงแดด สู้ได้นี่มีอีกอย่างหนึ่งเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวเพราะว่าเป็นคนสายตายาวสามร้อย
ครับ ครับ อืม
สังเกตเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ่อโทรทัศน์ที่ตั้งที่บ้านใช่ไหมคะมันก็
ครับ
จังหวะที่เรานั่งนั่งดูเนี่ย
ระยะมันพอดีอยู่แล้ว
มันก็ พอดีอยู่แล้วแต่ก่อนมองเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัด
เบลอเบลอหน่อย
เบอร์เบอร์แต่ตอนเนี้ย ระยะเท่ากันมองชัดขึ้นค่ะ
นี่เห็นเป็นดิจิตอลเลยใช่ไหมฮะ เอช
ใช่
ดี เลยฮะเออค่อยคุ้มหน่อย
ใช่ค่ะ อันนี้โอ้ อันนี้แบบโอ้ทำให้แบบ ดีใจค่ะดีใจดีใจมากๆ
ครับ ครับ
ที่ที่ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin หนึ่ง beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า แอปโกเอเซน นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด แอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไปสิบห้าวันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแล ความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ หรือ ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์
ฉันมีความสุข
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของข้อเข่าและก็เบาหวานนะครับสามารถรับคำปรึกษาได้ที่ศูนย์รับปรึกษาปัญหาโรคข้อเข่าและเบาหวานโดยนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งจะมาให้คำตอบกับทุกท่านนะครับทุกวันจันทร์และวันพุธที่บริเวณชั้น สามสิบ ของอาคาร เอ ไอ เอ Capital Center ถนนรัชดาภิเษกครับหรือโทรศัพท์มาสอบถามเราก่อนได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ หรือสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ แล้วก็ที่เว็บไซต์ของเราครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บิม หนึ่งร้อย ดอท คอม ครับวันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ